สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่มุก Study Plus นะคะ เราจะมาสัมภาษณ์น้องไม้กันนะคะ เกี่ยวกับการทำวีซ่าไปเรียนที่ Australia นะคะ น้องรู้จัก Study Plus ได้ยังไงคะ
อ่ามีเพื่อนแนะนำ
อ่าเพื่อนแนะนำ
ให้รู้จักนะครับ
อ๋อโอเคเราเพื่อนไปเมืองไหนประเทศไหนน้องจำได้ไหม
<laughs> ไป Australia เหมือนกันครับไปซิดนีย์
ไป Australia เหมือนไปเรียนที่ไหนคะเมืองอะไรเอ่ย
ไปเรียนที่ Pacific International College ครับที่เมืองบริสเบนครับ
อือฮึแล้วการบริการของ Study Plus เป็นยังไงบ้างคะ
ก็โอเคดีครับเป็นกันเองแล้วก็ประสานงานก็รวดเร็วดีครับ
อืมน้องดำเนินการในการไปครั้งนี้นานไหมคะ
ใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะครับ
ประมาณหนึ่งเดือนเนาะ
ครับ
อ่าแล้วน้องจะอยากจะแนะนำเพื่อนๆที่กำลังอยากจะไปน้องอยากแนะนำว่าไงดีเอ่ย
ก็ถ้าอยากลองไปหาประสบการณ์ใหม่ๆหรือไปเรียนรู้ภาษาก็บอกที่บ้านให้ส่งไปเรียนนะครับ <laughs> เปิดประสบการณ์ผมก็ครั้งแรกเหมือนกันในการเดินทางไกลขนาดนี้ครับ
โอเคค่ะยังไงก็ขอบคุณน้องไม้มากนะคะที่ใช้บริการ Study Plus ในการทำวีซ่าไปเรียนครั้งนี้นะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ